มาดูวิธีการเขียนตัวหนังสือแบบนี้นะครับ เนี่ยทำเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับไม่ได้ยากนะ เดี๋ยวทำให้ดู นะ ก็เอาผมใช้ฟอนต์เลือกฟอนต์ก่อนนะมีตัวหนังสือแล้วนะเลือกฟอนต์ผมเลือกก็แต้ม เอียงๆแล้วกันครับ คราวนี้ก็ใส่สีไปก่อนเลยเป็นสีเหลือง ขอบ stroke สีดำนะครับหนาๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้เครื่องมันใช้หนึ่งนะครับแหลกๆหน่อยอ๋อนี่หนาไปหน่อยนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมทำสองบรรทัดเนาะทำให้ตัวหนังสือเหมือนแบบพุ่งๆนะครับแล้วให้มันอยู่แบบ center นะครับ paragraph center นะแบบนี้ จัดให้มันอยู่ center เนี่ยคราวนี้วิธีจะทำเนี่ยก็คือให้มันพุ่งๆจากเล็กมาใหญ่เหมือนเป็น สามมิติ perspective อะไรเงี้ย ก็ต้องมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา copy เก็บไว้ข้างนอกตัวหนึ่งนะ กด alternate นะ เราก็ลากออกไปนะ alternate ค้างไว้แล้วก็ลากออกไปนะครับ ก็จะเป็นการ quick copy ใช่ป่ะ ต้องมีตัวหนังสือ 2 ชุดอย่างนี้นะครับ เล็กกับใหญ่ครับ มีเล็กอันนึงอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ แล้วมันก็พุ่งออกมาข้างนอกใช่ป่ะ เอาเนี้ยให้เป็นสีดำ2อันเลย ให้สีดำ2อันนะครับ อ่ะนี่ปึ๊บอย่างนี้ เอ๊ะ อันเนี้ยคือเดี๋ยวจะอยู่ข้างหน้านะ อันนี้จะอยู่เป็นเงาด้านหลัง โอเค แล้วก็ อ๋ออย่าลืมต้องไอ้นี่ก่อนนะครับ create outline <laughs> ผมก็ลืมไปเลย create outline คลิกขวา create outline นะทำให้มันกลายเป็น vector graphic ก่อน นะไม่ได้ทำให้มันกลายเป็นวัตถุก่อนนะ create outline สองอันเลยนะ เนี่ยก็เป็น create outline ละ เล็กกับใหญ่ให้มันเป็นเหมือนคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ใช้ blend ผมมาใช้ blend เอานะครับ อันนี้ตัวเล็กหน่อยก็ได้เล็กๆนี่นะ เล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้มัน ใช้ blend นะครับ จากเล็กไปใหญ่นะครับ เนี่ย ใช้ blend ตัวนี้ จริงๆมัน blend มันจะน่าจะอยู่ในนี้ก็มีนะครับเนี่ย object blend make blend option จริงๆต้องมาที่ blend option ก่อนอย่างนี้ใช่ป่ะ เรา double click ตรงนี้ก็ได้นะ ปุ่มนี้ตรงนี้เป็นเหมือนปุ่มลัด double click ปุ๊บ ใช่ป่ะ มันก็จะมี blend option เหมือนกันเห็นป่ะ เรา double click ก่อน เราเลือกเป็นแบบ step นะ เลือกสัก 8 ไปก่อนก็ได้กดโอเค แล้วเราก็ลิงก์นะ ตัวนี้เป็นตัวลิงก์นะ W เนี่ย ลิงก์จากตัวเล็กกด1ที แล้วก็ไปกดที่ตัวใหญ่1ทีนะครับ เนี่ยมันก็จะเห็นป่ะ มันก็เป็นเหมือน step เนี่ย1เท่านี้8อันใช่ไหมแต่ผมไม่เอา ผมจะแก้ option ให้มันเป็นสัก15 20 อัน 100 อันดีกว่า จะแหลกๆหน่อย100 100 step ก็คือเหมือนแบบ เป็น fade สีเนี่ย มันก็จะเนียนพอดีอย่างนี้เห็นไหม ไม่ได้ยากนะครับ จริงๆ ถ้าเราต้องเข้าใจก่อนว่า blend มันทำงานยังไงนะ ก็ลองดูในที่ เคยสอนไว้เนี่ย มันก็จะเห็นจะรู้แนวทางในการ เนี่ยแล้วเอานี่มาใส่เห็นปะ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยาก จริงๆ หลักการทำไอ้พวกอะไรแบบนี้มันสามารถประยุกต์ได้อีกนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ สมมุติทำสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมเราอยากได้เงาดำอย่างเงี้ยตรงเนี้ยด้านหลัง นะครับจริงๆปกติคุณอาจจะทำอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับมันไม่ผิดหรอกอะไรก็ได้ครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้2ชิ้นก็ได้แต่จริงๆก็ ถ้าขี้เกียจเนี่ยเราใช้ appearance นะครับ appearance หาไม่เจอก็อยู่ใน Windows นะฮะ appearance ตัวนี้นะเปิดออกมาเสร็จปั๊บใส่เงาให้มันก็ได้เนี่ย style เนี่ย stylize นะครับ drop shadow จริงๆ shadow เนี่ยมันจะเบลอเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องสั่งให้มันเบลอนะครับเราไม่เอาเบลอต้องกด preview ด้วยนะจะได้เห็นเอาศูนย์ไปเลยครับ 77เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้อง multiply กด normal นะครับมันก็จะดำๆหน่อยนะครับ อันนี้ opacity มัน75 101นะครับ ประมาณอย่างนี้มันก็จะเป็นเหมือน solid แผ่นข้างหลังนะครับ เนี่ยนี่คือเราใช้ drop shadow ใน appearance นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยได้นะครับ อันนี้คือระยะ 5 5 ก็ได้ปรับระยะมันความห่างของมันนะเงากดโอเค เนี่ยคือการทำเงาทึบแบบนี้นะหวังว่าคงจะได้เทคนิคไปลองใช้นะครับ ตัว blend เนี่ยมันอธิบายนิดนึง เนี่ย blend จริงๆอ่ะมันเป็นแค่ ผมจะวาดวงกลมให้ดูแล้วกันวัตถุ นะแต่ว่าวงกลมนะครับสีแดงก็ได้ เอาเป็นสีแดงกับ สี่เหลี่ยมได้ป่าวะน่าจะได้นะ <laughs> น่าจะได้นะไม่ค่อยได้ใช้นานเหมือนกันนะครับแต่ก็เนี่ย จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะเอา option เอาเป็นสัก8 step โอเคนะครับแล้วก็ กดอันนี้นึงแล้วมานี้นะครับเนี่ยมันก็จะได้เห็นป่ะมันก็จะมีเหมือนเป็น morphing ด้วยนะแบบค่อยๆบิดกลายเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยนี่ก็คือหลักการการใช้ เขาเรียกนะ blend นะครับจริงๆเราลากตรงนี้ก็ได้นะครับลาก เนี่ยครับเอาลูกศรขาวนะเลือกจุดปลายแล้วมันก็จะเปลี่ยนที่ด้วยตัวนี้ก็ลากได้นะครับเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะครับ ตอนนี้มีด้านหน้าใช่ป่ะเราก็เลือกเฉพาะเนี่ยครับตัวข้างหน้า เราอาจจะเลือกลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาเลือกให้ดูนะ มันกลัวมันไปโดนข้างหลังด้วยมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เลื่อนได้นะครับ จริงๆมันจะเลื่อนได้นะครับ แต่นี้พอดีมันไปโดนข้างหลังด้วยก็ช่างมันนะไม่เป็นไร เนี่ยเราก็สามารถเลื่อนจุดปลายมันได้นะครับ อ่ะลองดูนะครับก็ไปลองใช้ดูจริงๆไล่สี smooth ก็ได้นะ ไปลองเล่นดูเนี่ยเป็น smooth color เนี่ยก็ได้หมดนะครับ ไปลองใช้ blend ดูแล้วกันนะ ค่อนข้าง มีประสิทธิภาพหวังว่าคงเอาไปลองใช้ดูกันครับสวัสดีครับ